สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยใน เรื่องของโครงสร้างส่วนราชการนะครับในตำแหน่ง บริหารของกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมขององค์การบริหารส่วนตำบลกันนะครับว่าเขามีตำแหน่งบริหารอะไรบ้างนะครับมี อำนาจหน้าที่อย่างไรและวิธีการจะกำหนดตำแหน่งบริหารเนี่ย จะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับคุณผู้ชมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นไปตามประกาศคณะกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบลนะครับในเรื่องของการกำหนดกองสำนัก หรือส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นขององค์การบริหารส่วนตำบลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ในส่วนของกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมเนี่ยนะครับคุณผู้ชม ก็จะมี นักบริหารงานการศึกษาระดับต้นหรือระดับกลางเนี่ยเป็นตำแหน่งบริหารเป็นตำแหน่งหัวหน้าส่วนราชการกองการศึกษานะครับอาจจะเป็นระดับต้นหรือระดับกลางก็ได้นะครับ ทีนี้มีสามารถกำหนดฝ่ายและกลุ่มงานอะไรได้บ้างนะครับก็ได้แก่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ฝ่ายหรือกลุ่มงานแผนงานและโครงการ ฝ่ายหรือกลุ่มงานบริหารการศึกษาฝ่ายหรือกลุ่มงานกิจการโรงเรียน ฝ่ายหรือกลุ่มงานวิชาการฝ่ายหรือกลุ่มงานการศึกษานอกระบบและตามอัธยาศัยฝ่ายหรือกลุ่มงานการศึกษาในระบบ ฝ่ายหรือกลุ่มงานส่งเสริมการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ฝ่ายหรือกลุ่มงานกิจกรรมเด็กและเยาวชนฝ่ายหรือกลุ่มงานส่งเสริมกีฬาและนันทนาการ ฝ่ายหรือกลุ่มงานส่งเสริมคุณภาพการศึกษาฝ่ายหรือกลุ่มงานนิเทศการศึกษา ทั้งหมดนี้นะครับ ก็สามารถกำหนดตำแหน่งหัวหน้าส่วนราชการเป็น ถ้าเป็นฝ่ายนะครับกำหนดเป็นฝ่ายเนี่ยก็จะกำหนดเป็นนักบริหารงานการศึกษาระดับต้นได้นะครับ แล้วก็โรงเรียนนะครับหรือฝ่ายหรือกลุ่มงานบริหารงานทั่วไปก็จะเป็นนักบริหารงานทั่วไปเป็นตำแหน่งบริหารเป็นหัวหน้าฝ่ายนะครับ ทีนี้ถ้าถ้าเรากำหนดเป็นกลุ่มงานเนี่ย หัวหน้ากลุ่มงานเนี่ยให้แต่งตั้งในตำแหน่งประเภทวิชาการระดับชำนาญการพิเศษขึ้นไปเป็นหัวหน้ากลุ่มงานนะครับโดยจะต้องกำหนดตำแหน่งที่สอดคล้องกับ ภารกิจของกลุ่มงานนั้นด้วย นี่นะครับคือโครงสร้างที่เราสามารถกำหนดเป็น ฝ่ายหรือเป็นกลุ่มงานได้นั่นเองนะครับ ทีนี้กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมเนี่ยเขามีบทบาทมีอำนาจหน้าที่อย่างไรบ้างนะครับ ก็มีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับงานบริหารการศึกษา งานพัฒนาการศึกษาทั้งการศึกษาในระบบการศึกษาการศึกษานอกระบบการศึกษาและการศึกษาตามอัธยาศัยเช่นการจัดการศึกษาปฐมวัยอนุบาลศึกษาประถมศึกษา มัธยมศึกษาอาชีวศึกษา งาน บริหารวิชาการด้านศึกษางานโรงเรียนงานกิจการนักเรียน งานการศึกษาปฐมวัยงานขยายโอกาสทางการศึกษา งานฝึกและส่งเสริมอาชีพงานห้องสมุดงานพิพิธภัณฑ์งานเครือข่ายทางการศึกษางานศึกษานิเทศงานส่งเสริมคุณภาพและมาตรฐานหลักสูตรงานพัฒนาสื่อเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการศึกษา งานการศาสนางานบำรุงศิลปะจารีตประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรมอันดีของท้องถิ่นงานการกีฬาและนันทนาการงานกิจกรรมเด็กและเยาวชน และการศึกษานอกโรงเรียนงานศูนย์พัฒนาเด็กเล็กงานส่งเสริมสวัสดิการงานสวัสดิภาพและกองทุนเพื่อการศึกษางานบริหารงานบุคคลของ พนักงานครูบุคลากรทางการศึกษาลูกจ้างพนักงานจ้างสังกัดสถานศึกษาและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กกรณียังไม่จัดตั้งกองการเจ้าหน้าที่งานบริการข้อมูลสถิติช่วยเหลือให้คำแนะนำทางวิชาการงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องและที่ได้รับมอบหมายนะครับ อ่าทีนี้ การกำหนดตำแหน่งในช่องหมายเหตุนะครับ การกำหนดตำแหน่งสายงานระดับตำแหน่งเนี่ยก็ให้เป็นไปตามประกาศมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับโครงสร้างส่วนราชการและระดับตำแหน่งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนดนะครับส่วนการกำหนดชื่อส่วนชื่อฝ่ายกลุ่มงานภายในส่วนราชการกองหรือสำนักก็ให้เป็นไปตามคำแนะนำนี้ก็ที่เราพูดถึงไปเมื่อสักครู่นะครับ อาจจะกำหนดชื่อใหม่ตามความเหมาะสมก็ได้เพื่อให้สอดคล้องกับภารกิจอำนาจหน้าที่โดยจะต้องขอความเห็นชอบจากกอบต.นะครับ สำหรับการกำหนดโครงสร้างการแบ่งส่วนราชการภายใน ภายในส่วนนะครับสำหรับนักบริหารงานระดับกลางก็สามารถกำหนดได้โดยให้กำหนดฝ่ายหรือกลุ่มงานเนี่ยไม่น้อยกว่าสองฝ่ายหรือสองกลุ่มงานก็ได้หรือหนึ่งฝ่ายหรือหนึ่งกลุ่มงานก็ได้นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดู สำนักการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับตำแหน่งบริหารงานการศึกษาระดับสูงนะครับ การกำหนดส่วนราชการนะครับอาจจะกำหนดเป็นฝ่ายหรือกลุ่มงานแผนงานและโครงการก็ได้นะครับมี หัวหน้าส่วนราชการเป็นนักบริหารงานการศึกษาระดับต้นนะครับ หรืออาจจะกำหนดเป็นส่วนบริหารการศึกษาก็ได้นะครับก็จะเป็นนักบริหารงานการศึกษาระดับกลางนะครับแล้วก็สามารถกำหนดฝ่ายหรือกลุ่มงานต่างๆก็คือฝ่ายหรือกลุ่มงานบริหารการศึกษาฝ่ายหรือกลุ่มงานกิจการโรงเรียนฝ่ายหรือกลุ่มงานวิชาการฝ่ายหรือกลุ่มงานส่งเสริมคุณภาพการศึกษาก็จะมีหัวหน้าหัวหน้าฝ่ายนะครับก็คือนักบริหารงานการศึกษาระดับต้นนะครับ หรืออาจจะ กำหนดเป็นส่วนส่งเสริมการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม นักบริหารงานการศึกษาระดับกลางก็ได้นะครับและก็อาจจะมีฝ่ายหรือกลุ่มงานการศึกษานอกระบบและตามอัธยาศัย ฝ่ายหรือกลุ่มงานการศึกษาในระบบฝ่ายหรือกลุ่มงานส่งเสริมศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมฝ่ายหรือกลุ่มงานกิจกรรมเด็กและเยาวชนฝ่ายหรือกลุ่มงานส่งเสริมกีฬาและนันทนาการ ก็จะมีตำแหน่งบริหารก็คือนักบริหารงานการศึกษาระดับต้น อ่าแล้วก็อาจจะตั้งโรงเรียนก็ได้นะครับ อ่าหรือกำหนดเป็นหน่วยงานศึกษานิเทศกลุ่มงานศึกษากลุ่มงานนิเทศ ติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา ฝ่ายหรือกลุ่มงานบริหารงานทั่วไปก็ได้นะครับก็จะมีหัวหน้าส่วน นักบริหารงานทั่วไประดับต้นนะครับกรณีกลุ่มงานก็ให้แต่งตั้งประเภทวิชาการระดับชำนาญการพิเศษขึ้นไปเป็นหัวหน้ากลุ่มงานโดยจะต้องเป็นตำแหน่งที่สอดคล้องตามภารกิจของกลุ่มงานนั้นด้วยนะครับ อำนาจหน้าที่ก็เหมือนกับเหมือนกันนะครับอันนี้เราพูดไปแล้วนะครับ เรามาดูการกำหนดตำแหน่งนะครับ การกำหนดตำแหน่งประเภทสายงานก็ให้เป็นไปตามประกาศมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับโครงสร้างส่วนราชการและระดับตำแหน่งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนด การกำหนดชื่อส่วนชื่อฝ่ายก็ให้เป็นไปตามคำแนะนำนี้นะครับ ทีนี้ การกำหนดโครงสร้างส่วนราชการภายใน นักบริหารงานระดับกลางเนี่ยนะครับให้กำหนดฝ่ายหรือกลุ่มงานไม่น้อยกว่าสองฝ่ายหรือสองกลุ่มงานหรือหนึ่งฝ่ายหรือหนึ่งกลุ่มงานก็ได้นะครับ